สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC ทุกท่านครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนกันแล้วกันครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมสิมาลงแนวทางนะครับเนาะฮานอยนะครับสำหรับวันที่ 7 นะครับพฤษภาคม พศ 2566 ก็แล้วกันครับ ลงเป็นคลิปสั้นๆเด้อพี่น้องเด้อฮานอยนะครับว่าสิเป็นฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP ลงเป็นชุดเดียวไปเลย เข้าทุกมื้อเด้อพี่น้องถืกทุกมื้อผมมั่นใจได้เลยนะครับ ผมรับรองถ้าบ่เชื่อพี่น้องก็ลองไปย้อนนะครับ เบิ่งคลิปนะครับที่ผมลงนะครับคลิปก่อนๆได้หวยรัฐบาลไทยกับเขานะพี่น้องเนาะสำหรับเลขความฝันหวยรัฐบาลไทยงวดนี้บ่ทันได้ฝันเด้อพี่น้องรอๆมื้อผมสิลงให้แต่ว่าสำหรับเลขธูปนะครับ แนวทางผมก็ลงไปให้แล้วนะครับครับพี่น้องก็ฝากนะครับ ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อเป็นกำลังแรงใจเข้าไปกดเบิ่งได้นะครับภายในช่องนะครับ โชคดีพารวยนะครับเข้าไปเบิ่งได้เอาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างก็แล้วกันครับพี่น้องผมสิให้เบิ่งแนวทางฮานอยมื้อนี้นะครับเด้อครับสำหรับแนวทาง3ฮานอยนะครับวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 ครับผมสำหรับแนวทางนะครับกสิมีนะครับ522นะครับ798 305 850 972 147นะครับชุดเน้น3ตัวนะครับก็สิมี798กับ972เด้อพี่น้องเด้อเลขความฝันบ่มีเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ลงนะครับบ่มีนะครับเลขความฝันผมบ่ตีให้ฝันอยู่พี่น้องแต่ว่ามันฝันว่าความฝันผมนั่นฝันไว้มันฝันก็จำบ่ค่อยได้ดอกพี่น้องก็เลยบ่อยากลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะฝันก็ฝันดีอยู่ดอกครับฝันดีอยู่นะครับฝันว่าถูกตำรวจจับไปจั่งซั้นน่ะพี่น้องนะครับเนาะก็บ่ฮู้ว่าเลขสิเข้าหรือก็บ่รู้นะครับแต่ผมลงเป็นแนวทางฮานอยให้นะครับความน่าจะเป็นนะครับที่สิมาในภายมื้อนี้นะครับตัดให้เป็น52 22 97 98 05 30 85 50 72 92 14 74นะพี่น้องเนาะก็ฝากพิจารณาครับตัวเน้น2ตัวก็คือ22 98 72ครับผมพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านผู้ใดกลับก็ได้เนาะพี่น้องเพราะว่าส่วนมากก็สิคันบ่กลับก็สิตับแตกเนาะครับเนาะเอาพี่น้องนะครับผมคลิปนี้ผมก็บ่ลงหลายเนาะพี่น้องเพราะว่าเวลามันก็จำกัดนะครับผมก็ลงนะครับคลิปสั้นๆก็แล้วกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ผมเด้อครับผมสำหรับแนวทางผมก็สิลงพยายามนะครับสิลงให้ทุกมื้อนะครับพร้อมด้วยลาวพัฒนาพร้อมด้วยรัฐบาลไทยก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ